สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกมณีนรากรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นเท่านั้นค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ และด้านหลังก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิลหรือว่าเบอร์สองนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นกากเพชรขาวในรูปแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบเก้า นิ้ว จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้เพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วค่ะและต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสองเส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สอง นำมาคล้อง เส้นที่หนึ่ง สุดท้ายเส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สองลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมตรงกลางนะคะ จะเป็นมุมที่เป็นหลุมแอ่งลึกลงในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานหก โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ทางด้านขวาให้เพื่อนๆ พับไปทางด้านซ้าย มุมที่สองด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบน มุมที่สามด้านบน พับลงมาด้านล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นทางด้านขวา เพื่อนๆสังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ สอดเส้นที่หนึ่งทางด้านขวา สอดซ้ำเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเลย ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองด้านล่าง สังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ เราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมได้เลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นที่สามด้านบน เราก็สอดเข้ามาตามแนวเส้นเดิมเลยนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดแนวเส้นริบบิ้นกระจายออกเป็นฐานหกนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านขวา สอดไปตามแนวเส้นเดิมให้ไปทางด้านซ้าย ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นที่สองด้านล่าง สอดขึ้นไปด้านบนตามแนวเส้นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นที่สามด้านบน สอดลงมาด้านล่าง เป็นการสอดเข้ามาตามแนวเส้นเดิมอีกเช่นกันค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับนะคะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสามเส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมจับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สองเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะจับวางลงไป จากนั้นสองเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ แล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สองในการสอดเพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลย เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสี่เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สอง จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสองเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ แล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สองในการสอดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนำเหรียญมาเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญได้เพียงเหรียญหนึ่งบาทนะคะ โดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกลางตามแนวเส้น เสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน สองเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันวนไปเลย เมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบตรงกลาง เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรานะคะ ต่อไปริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นจับแนวเส้น พลิกหงายขึ้นค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่อง ที่ติดกับแนวเส้นที่เราทำแนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่ปะทำนะ จากนั้นสอดเข้าไปด้านใต้ช่องที่หนึ่ง ที่ติดกับเส้นที่เราทำเลย แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็จับแนวเส้นริบบิ้นวนเรียงทำนะคะ ไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ จับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้า ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายเหมือนกัน แล้วก็จับแนวเส้นโค้งไป พลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เหมือนกันเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลย และเส้นต่อๆไปนะคะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเพื่อนๆจับแนวเส้นโค้ง ยกมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นนะคะ จับแนวเส้นบิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา คือแนวช่องนี้นะคะสอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดค่ะ แล้วก็บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้กลีบด้านข้างในลักษณะนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ วิธีการทำกลีบก็ในรูปแบบเดียวกันทุกเส้นเลยนะคะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหันหน้าดอกตรงส่วนนี้ไปฝั่งตรงข้าม จะเป็นลักษณะการตะแคงเหรียญ จากนั้นหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะให้เพื่อนๆจับปลายเส้นโค้งไปฝั่งตรงข้ามในรูปแบบนี้ และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เลยค่ะ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดนะคะ จากนั้นสังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบเพื่อนๆจะใช้ตัวช่วยใช้แหนบช่วยดึงหรือว่าจะใช้ทวิเซอร์ช่วยดึงก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ โดยการดึงปลายเส้นออกมาด้านนอก เสร็จแล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบด้านหลังในลักษณะนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบด้านหลังในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับมาด้านหน้าก่อนค่ะ เราก็มาสังเกตตรงส่วนของกลีบด้านข้างอีกรอบนะคะ ว่ายังมีตรงส่วนของกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ในลักษณะนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ เราก็จะมาตกแต่งตรงส่วนของกลีบด้านข้างอีกครั้ง โดยวิธีการจัดตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้นะคะ โดยการดันกลีบออกไปด้านข้างในลักษณะนี้ แล้วก็จัดจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานในลักษณะนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ